คัตชิโร่อุสริ ราคา ฉบับสบายกระเป๋าขึ้นมาแบ่งเพื่อนๆไปเลี้ยงกันนะครับ ชุดนี้มีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับ ไล่เรียงจากตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดประมาณ28เซนได้ครับ28-30นะครับ ประมาณ28เซนโครงสร้างใหญ่นะครับผิวขาว pattern วางเป็น3ตอนนะครับ ผิวดีครับผิวขาวมากครับ เพศนี่ไม่ทราบ แต่แนวโน้มน่าจะออกไปทางเมียนะครับตัวใหญ่ครับ มาดูตัวที่2ครับ ตัวนี้ย่อมลงมานิดนึงขนาดประมาณน่าจะ ใกล้เคียงเลยครับประมาณ28เซน นะครับ หน้าใสกริบเลยนะครับเพื่อนๆดูกระโหลกนะครับใสขาวมาก ผิวดีทั้ง2ตัวที่แนะนำมา2ตัวแรกนะครับ มาดูตัวย่อมลงหน่อยครับ ตัวที่3ครับขนาดประมาณ22เซนได้นะครับ ผิวดีเช่นกันนะครับตัวนี้ลวดลายน่ารักนะครับ ดำที่ด้านข้างเอวด้านซ้ายเนี่ยที่เห็นโล่งๆเนี่ยกำลังจะขึ้นมาอีก2แถบนะครับอีก2บั้ง เพื่อนๆเห็นนะครับตรงแถบด้านนี้นะครับ จะขึ้นมาอีก2บั้งครับหน้าใสกริบเลยนะครับผิวดีครับ ตัวนี้อีกตัวนึงครับ ผิวขาวเช่นกันนะครับ มีลวดลายทุกตัวนะครับ มีราคาแบบรายตัวเบาๆนะครับแล้วก็แบบ ยกทีมนะครับ4ตัวเหมาๆเลยนะครับก็มี อันนี้ชุดที่น้องๆ request ขึ้นมานะครับบอกขอราคาเลี้ยงสนุกๆนะครับ Rayong-koi ครับเอาขึ้นมาแบ่งปันกันไปเลี้ยงขอบคุณครับ